ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
พี่ดีแลนน้องเดมี่ออกงานสวยหล่อไม่แพ้พ่อแม่เลย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นกันมากๆจริงๆสำหรับครอบครัวของสาวลิเดียสรันรัตน์และสามีหนุ่มหล่อแมทธิวดีน ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่มีทายาทตัวน้อยๆ มาเติมเต็มความรักและความสุขให้กับครอบครัวแล้ว2คนอย่างน้องดีแลนและน้องเดมี่ที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดู แถมยังเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนอีกด้วย โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กอย่างน้องเดมี่ที่ตอนนี้กลายเป็นซุปตาตัวน้อยๆ ตามรอยแม่ลิเดียมาติดๆ เพราะแต่ละครั้งที่สาวลิเดียออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับและบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว ด้วยความที่น้องเดมี่นั้นมีหน้าตาที่น่ารัก ปากนิดจมูกหน่อยให้แฟนๆตั้งฉายาให้ว่าแป๋วแหววล่าสุดสาวลิเดียนั้นได้ควงลูกชายลูกสาวออกงาน พร้อมหน้าตาครอบครัวสุขสันต์แถมยังไม่พลาดจะเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆอีกด้วย โดยสาวลิเดียได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเอ็มไลฟ์สโตร์นามวงวาน ซึ่งงานนี้ใครๆหลายๆคนโฟกัสไปที่น้องเดมี่ที่มาในชุดของกระโปรงสีแดงน่ารักน่ารักทำเอาคนดังในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักของเดมี่กันอย่างมากมายว่า คนสวยของน้า ดีงามครับ น่ารักที่สุด เดมี่จะปีนออก น่ารักมาก ไปเจอมาแล้วเมื่อวาน น่ารักทั้งครอบครัวเลย ไปยืนรอตั้งแต่6โมงเลย ฮ่าฮ่า Angel มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ สวยทะลุหน้ากากเลยลูก เดมี่ เริ่มออกงานเก่งแล้ว น่ารักที่สุดค่ะ พ่อหล่อแม่สวย ลูกน่ารัก เป็นครอบครัวที่น่ารักจริงๆค่ะ นางฟ้ามีชีวิต นางฟ้าเดมี่น่ารักที่สุด โอ้ยตกหลุมรักน้องเดมี่ไม่ไหวแล้วจ้า ยิ่งนานวันก็ยิ่งฉายแววความน่ารักขึ้นเรื่อยๆ